สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับมาพอกับบ่าวมืดอีกคือเก่าพี่น้องนะครับบรรยากาศตรงไห่ตรงหน้ากับบ่าวมืดคือเก่าครับผมนะครับ เพิ่มเติมนะครับนี่นะครับผม <laughs> นะครับสิไปเอาปลาน้ำข่อนพี่น้องนะครับนะครับชุดก่อนเราก็เอาแล้วพี่น้องนะครับทีนี้ปลามัน เห็นมันกระโดดอยู่ครับบ่าวมืดก็เลย เตรียมอุปกรณ์ครับสิไปเอาขึ้นอีกพี่น้องนะครับไปไว้น้ำหมู่มันเนาะครับเนาะ นะครับไปไว้น้ำบ่อนะครับในโอ่งนะโอ่งอยู่บ้านพี่น้องนะครับไปพี่น้องมาเบิ่งบ่อนะครับผมน้ำยังน้อยเดียวพี่น้องนะครับผมปาดน้ำ ครับผักบุ้งก็เขียวเลยพี่น้องมาเบิ่งผักบุ้ง ผักบุ้งปลาผัก แต่ว่ายอดบ่ใหญ่นะครับยอดน้ำน้อยเดียวพี่น้องนะครับ นี่ครับนี่เห็นปลากระโดดอยู่พี่น้องนะครับบ่าวมืดก็เลยเตรียม อุปกรณ์นะครับผมจะเอาปลาขึ้นไปไว้น้ำหมู่มันพี่น้องนี่ครับอุปกรณ์เฮา นี่ก็ กระต้าน้อยนี่แหละพี่น้อง <laughs> กระต้าน้อยนะครับนี่ครับ เอาแบบง่ายๆ นะครับปลาน้อยเดียวพี่น้องนะครับปลา น้ำก็แห้งคักพี่น้องแห้งขอดคักเลยครับ ปลายังกระโดดอยู่เลยพี่น้อง เราก็ต้องเอา ไปใช้แล้ว โอ้ปลาค้อพี่น้อง ใช่เลย นี่พี่น้อง ปลาเข็งน้อย นั่นโอ้ นี่ปลาน้อยนะ น้ำแห้งพี่น้องนะครับเราก็ต้องเอาขึ้นนะครับเนาะนี่ครับ ปลาหน่อยพี่น้องนะครับลงตมนะครับเนาะต้องเอาขึ้นพี่น้อง น้ำแห้งแล้ว แต่ว่าปลานี่ครับได้แล้วพี่น้องปลาค้อน้อยอีกแล้ว โอ้สี่ห้าหกตัวแล้ว ดู เห็นอยู่เห็นอยู่ มุดตมลงไป โอ้โหมีแต่ตัวน้อยพี่น้องปลาคอเฮา นะครับนี่ครับมีแต่ตัวน้อยๆ ปลาคอน้อย โอ้ปลาคอนี่เป็น โอ้ได้ตัวใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ใหญ่ใหญ่ได้ตัวใหญ่แล้วได้ตัวใหญ่แล้วเอา โอ้ ใหญ่แล้วพี่น้อง นี่ว้าวจัดเลยพี่น้อง ได้ตัวใหญ่แล้วใส่ลงไป ป๊าดน้ำแห้งพี่น้อง ได้แล้วไปเครื่องปลาเข็ง โอ้ปลาเข็งปลาเข็งปลาเข็ง โดดโดด นี่ ปลาเข็งยังอยู่ครับยัง ยังมีอยู่ครับพี่น้อง ยังมีอยู่นะครับ น้ำเริ่มแห้งก็ต้องเอาขึ้นพี่น้อง บ่เอาขึ้นบ่ได้มันสิตายนะครับเนาะ ปลาค้อเดี๋ยวเขาจะเอาไปป่นแจ่ว <laughs> ได้ปลาค้อน้อยเขาก็จะไปป่นแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ อืม นั่น เห็นแล้วเห็นแล้วนั่นได้แล้วพี่น้องได้ปลาค้อแล้ว นี่ครับปลาค้อเออ ปลาขาวลวกเลยครับ นี่ปลาค้อโอ้ ปั๊บ ได้แล้วได้แล้วพี่น้อง นี่ครับได้แล้วพี่น้องนี่ครับ จะได้พอป่นพอป่นพี่น้องนะครับ นี่ แจ๋วบ่พี่น้องนะครับ น้ำแห้งก็ต้องเอาขึ้นนะครับน้องบ่เอาขึ้นบ่ได้พี่น้องนะครับมันสิตายเอาเอาไปป่น <laughs> นะครับนี่ครับโอ้ใส่กระบอกหน่อย เดี๋ยวสิเบิกอีกจักหน่อยนะครับเดี๋ยวบ่สิขี้ เอาอีกจักหน่อยนะครับผม เอาอีกหน่อยเอาอีกจักหน่อยพี่น้องนะครับจะเอาอีกจักหน่อยพี่น้องนะครับ น้ำ น้ำบ่หลาย น้ำน้อยเดียวเนาะครับเนาะ นะครับก็พอได้อยู่เด้พี่น้องพอได้ ปลาเข็งเฮา ปลาเข็งมันจะอยู่มุดตับตมพี่น้อง เห็นแล้วพี่น้อง มันสิเมียนบ่เนี่ย ฮะโอ้โห ปลายังวะโอ้ปลาคอพี่น้อง แล้วมันเหยียบเลย โอ้ปลาหมึกเหยียบ ว้าว
ปลาหมึกเหยียบพี่น้องปลาหมึกเหยียบ ปลาค้อใหญ่ปลาค้อใหญ่ ปลาใหญ่ใหญ่ นี่พี่น้องใหญ่ใหญ่ ตกตกตก ว้าใหญ่เลยพี่น้องเนี่ยโอ้โห
โอ้เกือบบ่ได้เกือบบ่ได้ โอ้เกือบบ่ได้เกือบไปตกน้ำอีกพี่น้องอ๋อนี่พี่น้อง <laughs> เกือบบ่ได้แม่ปลาหมึกเหยียบพี่น้อง เหยียบจังๆเนาะครับเนาะนี่ครับ ปลาคอเฮา แม่เอายามเช้าเลยเด้อพี่น้องเอายามเช้าเลย นี่ครับ แม่ พอได้อยู่พวกพี่น้อง มันแห้งนะครับเนาะ เพราะมันจะอยู่ นี่พี่น้องปลาเข็ง ครับได้ปลาเข็งเลยพี่น้อง ปลาเข็งแล้ว ปั๊บอืมปลาเข็ง เห็นไหม อืม บ่มีแต่แมงอันนี้พี่น้อง เปิดนะแมง แมงละงามบ่แมงหยังพี่น้องแมง นะครับเอาพี่น้องสำหรับวันนี้ก็ เอาเท่านี้นะครับเนาะบ่เกิดพอได้ป่นนะครับผม นะครับน้ำแห้งพี่น้องนี่ ผักขอใหญ่เลยแหละพี่น้องนะครับกับบ่ใหญ่ปานใดนะครับเนาะอันนี้เป็นปลาธรรมชาตินะครับที่บ่าวมืดปล่อย นะครับเอามาจากธรรมชาติแล้วก็ปล่อยลงบ่อลงสระ ทีนี้น้ำมันแห้งพี่น้องน้ำมันแห้ง นะครับน้ำมันแห้งเขาก็ต้องเก็บ นะครับเก็บไปไว้ในบ่อนะครับ เอาไปป่น <laughs> นะครับบรรยากาศกับว่ามันคือเก่าบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องนะครับผมนะครับเอาปลาน้ำข่อนพี่น้องนะครับยังบ่หมดพี่น้องนะครับเดี๋ยวตะเลงเอาสิเวะมาเอาอีกครับผม นะครับจะเอา ยังมาเอาอีกนะครับเนาะเอากระตอง นะครับมาตักเอาอีกพี่น้องนะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้เอาเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้บ่าวมืดนำพี่น้องจะเป็นกำลังใจให้บ่าวมืดนะครับเนาะนะครับจะได้บ่พลาดคลิปตอนต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ